สวัสดีครับผมคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้ารถ Neta V นะครับคือผมเพิ่งได้รับรถมาเมื่อวานเองนะครับจากที่ผมดูรีวิวของคนที่ใช้งานมานะครับก็หลายเจ้าเหมือนกันนะทีนี้ผมก็มีความกังวลอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกเลย เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการใช้งานนะว่าเจ้ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะใช้งานยากไหมนะแล้วก็เรื่องที่สองนะครับที่ผมกังวลสุดๆเลยก็คือเรื่องของ การชาร์จรถนะฮะการชาร์จรถเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะยากจะง่ายยังไงนะครับอันนี้คือผม ซื้อมาใช้เองนะฮะแล้วก็รีวิวเองนะครับอ่าโอเคเดี๋ยว เรื่องแรกนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้งานเจ้ารถเนต้าก่อนว่ามันใช้งานยากจริงหรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องเรื่องแรกนะครับในเรื่องของการสตาร์ทรถก่อนเลยแล้วกันนะครับ การใช้งานนะครับเราปลดล็อกตัวนี้นะครับถ้าเรามีกุญแจอยู่กับตัวนะฮะกดเข้าไปปั๊บเนี่ยจะปลดล็อกทันที เมื่อเราเข้ามาในรถนะครับ เราจะเจอเรื่องที่เซอร์ไพรส์เรื่องแรกเลยนะครับก็คือว่ารถเนี่ยมันจะสตาร์ทให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ นะฮะ เข้ามาเนี่ยปั๊บ พร้อมใช้งานทันทีเลยนะฮะนี่นะครับ อ่าโอเค แต่จุดเนี้ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเกิดว่า รถ รีโมทเรามีปัญหานะครับ กุญแจไอตัวรีโมทกลมๆเนี่ย มันก็จะไม่สามารถที่สตาร์ทรถใดๆได้เลยนะครับเนื่องจากว่า ตรงแผงคอนโซลต่างๆสังเกตเพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันจะไม่มีปุ่มสตาร์ทหรือ รูเสียบกุญแจอะไรตรงไหนเลยนะฮะนะครับ อ่าแต่กุญแจเนี่ยเขาให้มาดอกหนึ่งนะครับแต่กุญแจดอกนั้นเนี่ยสำหรับการไขเข้ามาในรถก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ข้อดีนะครับข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย การสตาร์ทรถนะฮะง่ายดายมาก การดับรถก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราออกจากตัวรถไปแล้วก็กดปุ่มล็อกมันก็จะ ทำการ ล็อกอ่าปิดดับเครื่องยนต์ให้เราแล้วก็ล็อกรถให้เราไปในตัวอ่ะโอเคนะครับเรื่องของการสตาร์ทรถถือว่าง่ายมากๆนะฮะ ต่อไปนะครับเรื่องของการขับขี่นะหลายๆคนอาจจะกังวลนะครับว่ามัน ใช้งานยากไหมมันมี e-pedal มีอะไรของมันสารพัดแล้วก็หน้าจอเนี่ยฟังก์ชันอะไรเยอะแยะ ผมจะบอกเลยว่าไม่ต้องไปกังวลตรงจุดนี้เลยนะครับ ถ้าท่านขับรถเป็นอยู่แล้วนะขับรถเกียร์ออโต้เป็นอยู่แล้วเนี่ย การขับขี่เหมือนกันทุกประการเลยนะฮะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้เลยนะครับ การขับขี่ ที่ผมไปลองมาเมื่อวานนะครับผมอยู่ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยผมลองขับจากตัวอำเภอไปแถวปากช่องนะฮะ ซึ่งเส้นถนนมิตรภาพเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ว่ามันถ้าเกิดใครมาเส้นภาคอีสานนะครับ มันจะมีทั้งรถสิบล้อทั้งรถพ่วงนะครับรถที่แบบ ขับกันเร็วอะสนุกสนานนะฮะ อ่าขับผมขับกับ รถใหญ่เนี่ยรถใหญ่วิ่งสวนเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการโคลงเคงหรือแบบว่า อะไรที่จะต้องไปกลัวนะครับ เหมือนการขับรถปกติเลยนะฮะ Neta V เนี่ยถึงว่าออกออกแบบมาได้ดีนะฮะ อ่า นะสรุปนะครับ เรื่องการขับขี่เนี่ย ไปทางไกลนะครับ ไปทางไกลเจอกับสิบล้อ เจอกับรถใหญ่ คือไม่ต้องกังวลครับ ไม่ต้องกังวลเลยกับรถไฟฟ้า Neta V อ่าโอเค เดี๋ยวเรื่องที่สองนะฮะ เรื่องของ <coughs> แผงหน้าปัดอะไรต่างๆ เนี่ย ก็ที่จะ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ดูดีเลย นะ ใช้งานง่ายนะครับ การใช้งานง่าย เรื่องต่อไปนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเป็นกังวลนะครับ ในเรื่องของตัวก้านตัวนี้นะฮะ ตัวก้านไฟเลี้ยวกับ ตัวเกียร์เนี่ย มันตำแหน่งมันสลับกันนะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยไฟพวกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะอยู่ทาง ด้านขวามือนะฮะ แล้วก็ส่วนไอตัวเข้าเกียร์ต่างๆ เนี่ย มันจะอยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะสลับกันนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะกังวลว่าเฮ้ยการใช้งานจะเป็นอันตรายอะไรไหมนะครับ ผมบอกว่าไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้เลยนะครับนะที่ผมไปลองนะขณะผมรับรถมาเมื่อวานนะครับ เราลองขับไป ปากช่องเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย อาจจะมีลืมบ้างนะครับ ก็ไม่ได้เกิดอันตรายอะไรนะครับ เนื่องจากว่าการเข้าเกียร์ต่างๆนะครับ เกียร์ R เกียร์ D อะไรเนี่ยเราต้องมีการเหยียบเบรกไว้นะฮะเรารถเราขับขี่อยู่เนี่ยมันก็ อ่ามันจะรู้นะครับ ว่าตอนนี้เราเราขับอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลตรงจุดนี้เลยนะฮะ ในเรื่องของฟังก์ชันรถต่างๆนะครับ พวกหน้าจอต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยหน้าจอตรงกลางเนี่ย มันมีอะไรที่เยอะแยะนะครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลมันเลยนะครับ เรื่องพวกนี้จริงๆพอเราขับขี่ไปเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปกดอะไรมากมาย คนที่จะกดอาจจะเป็นคนนั่งข้างๆซะมากกว่านะฮะในเรื่องของการดู YouTube ทุกท่านนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเกิดออก Neta V มาแล้วไปรับรถมาจะขับกลับบ้านยังไงอะไรยังไงนะครับ ขับเหมือนรถปกติทุกอย่างนะครับนะไม่ต้องไป กังวลอะไรนะฮะ อ่าโอเค ต่อไปนะ เดี๋ยวผมขอพูดเรื่องที่เป็นกังวลสำหรับผมก่อนนะครับ ในเรื่องของการชาร์จรถนะครับ การชาร์จรถนะ เนื่องจากว่า ของผมเนี่ยเอารถมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังที่ชาร์จเนี่ยมันเขาจะตามมาทีหลังนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เซลล์ก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับ ว่าจะมาติดตั้งให้ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ เราก็ต้องไปชาร์จตามปั๊มก่อนนะ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้เพื่อนๆต้องต้องดูนิดนึงนะครับ ว่าใกล้ๆบ้านของเราเนี่ยมีปั๊มชาร์จ อี วี ตัวไหนบ้างนะ ตรงนี้ผมบอกให้เลยนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ พอรับรถมาเนี่ยเราอยากจะประหยัดใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ย มันก็จะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าที่ชาร์จเราแถวบ้านเรานะครับ มันมีน้อยนะ มันมีน้อยเนี่ย มันจะเกิดการจองกันตอนหลังสี่ทุ่มขึ้นมานะครับ ตอนสี่ทุ่มเนี่ยแหละสำคัญเลย เพราะว่าถ้าดึกกว่านี้เราอาจจะขับรถไป ไปชาร์จแล้วกลับมาเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะฮะ นะ ตรงเนี้ยมันจะเกิดสงครามการแย่งชิงการจองที่ปั๊มชาร์จเกิดขึ้นนะครับ ตรงจุดเนี้ยผมก็เจอกับตัวเองมานะครับ ว่าพอถึงสี่ทุ่มเนี่ย สี่ทุ่มเนี่ยจะต้องรีบกดจองก่อนนะครับ รีบกดจองก่อนเพราะว่า หลังสี่ทุ่มเนี่ยค่าไฟมันจะถูกมาก นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปชาร์จที่ปั๊ม อี วี Station นะครับ ถ้าเป็นตอนช่วงกลางวันนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดบาทนะครับ ประมาณเจ็ดบาทห้าสิบหรือยังไงนี่แหละครับนะ แต่ถ้าเป็นหลังสี่ทุ่มเนี่ยมันจะสี่บาท สี่บาทห้าสิบ ซึ่งซึ่งค่าไฟเนี่ยอ่ามันจะถูกมากนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะ เรื่องที่สองในเรื่องของการชาร์จนะครับ เอ่อ การโหลดแอป นะ การโหลดแอป เพื่อนๆอาจจะยุ่งยากนิดนึงในเรื่องของการ กรอกข้อมูลนะฮะ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วจริงๆมันไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เราแค่ กรอกอ่าใบอ่าอะไรนะกรอกบัตรประชาชนไป แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเราไปนะ แต่ที่สำคัญนะครับ แต่ที่สำคัญนะ ถ้าเป็น อี วี Station นะครับ อี วี Station เนี่ยเราจะต้อง มีบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ ถึงจะชำระ เรื่องของค่าชาร์จไฟ แล้วก็เรื่องของการจองได้นะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆลองเช็คดูว่ามีบัตรเครดิตไหมนะครับ ส่วนปั๊มของการไฟฟ้านะครับ ที่อยู่บางจากเนี่ย ไม่ต้องมีนะไม่ต้องมีนะ ก็คือมันจะมีรูปแบบของการชำระเงินได้หลายแบบ ฉะนั้นในเรื่อง ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจที่จะออกเจ้า Neta V นะ ผมอยากจะให้ทำการเช็คอยู่ สองเรื่องนะครับ ก็คือ แถวบ้านของเพื่อนๆนั้นนะมีปั๊มชาร์จไฟแบบไหนอยู่บ้างนะครับ จะต้องเช็คนะครับ แต่ของผมในโชคดีก็คือขับไปไม่เกิน สองกิโลนะฮะก็จะมีปั๊มอยู่ แต่ว่าจะต้องทำการแย่งชิงเรื่องของการจองชาร์จตอนสี่ทุ่มเท่านั้นเองนะครับ ถ้าไปไกลหน่อยก็มีจะมีอีก สองสาม ปั๊มนะครับ ตรงเนี้ยอ่าเพื่อนๆต้องเช็คให้ดีนะครับ เพราะว่าออกรถมาครั้งแรกเนี่ย เขาจะยังไม่มาติดตั้งที่ชาร์จให้เรานะครับ นะ ซึ่งถ้าเราจะมีความจำเป็นจะต้องจะต้องใช้รถเนี่ย ก็คือการชาร์จเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อ่าโอเคนะครับ สำหรับรีวิวเรื่องของการใช้งานเจ้ารถ Neta V นะฮะที่ได้รับรับรถมานะครับ มีความรู้สึกยังไงนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็คือดีมากๆนะฮะดีมากๆ ในเรื่องของการชาร์จก็จริงๆไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะ เราโหลดแอปมาแล้วก็มีการจอง การจองก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้อง ไป อย่าเลทนะครับ อย่างเช่นเราจองไว้ตอนสี่ทุ่มเนี่ย เราห้ามไปเกินสี่ทุ่มสิบนาทีนะครับ เขาจะเลทให้เราไปสิบนาทีนะ โอเคครับผมสำหรับการรีวิวเจ้ารถ Neta v นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือสรุปก็คือเป็นรถที่ดีมากๆนะครับ น่าใช้แล้วก็ประหยัดน้ำมันจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ